สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่ Mitsubishi Autohaus ปู่เจ้าสำโรงนะคะ คลิปนี้ป้าแมวก็จะพามาชมนี่เอ่อ New New Xpander รุ่น Cross Cross <laughs> รุ่น Cross นะคะ สีนี้จะเป็น รุ่นนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า แรงม้า
No.
เครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยห้า แรงม้าค่ะ ยกความสูงขึ้น ยี่สิบมิลลิเมตรนะคะราคาก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ สีแล้วนี่คันนี้จะเป็นสี สีสีส้มนะคะ ใหม่สีใหม่นะคะ สีส้มใหม่ค่ะ ไฟหรี่นี่ก็จะเป็นแบบคริสตัล แอล อี ดี นะคะ ยาวบืดบาเทเชียแล้วด้านล่างของไฟหรี่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นแต่งโครเมียมลงมานะคะ ตรงนี้ยาวลงมาจนนี่จนถึงนี่ค่ะ เอ่อ multi reflector อันนี้ แอล อี ดี นะคะ แล้วนี่ตกแต่งมาใหม่นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้ ไฟตัดหมอกนี่ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ นี่ก็ตกแต่งมาใหม่ แล้วกระจังหน้ามาดูกระจังหน้าเลยค่ะ เห็นกระจังหน้าไหมคะ นี่กระจังหน้านี่ค่ะ ตกแต่งมาใหม่นะคะ มองและจินตนาการไปเลยค่ะ เก๋มากเขาทำเป็นซี่เป็นซี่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 จะเป็นเรือหงส์ก็ได้ หรือจะเป็นยักษ์แยกเขี้ยวก็ได้นะคะ จินตนาการเอาเลยตามแต่ป้าป้าก็ <laughs> จินตนาการของป้าไปแล้วกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันเท่มันเก๋นะคะ ไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น เป็นสีดำเนียน โอ้ป้าเป็นอะไรนะ เอ่อ สีเงิน นะคะ เป็นสีเงินค่ะ การชนกันกระแทกด้านหน้า แล้วนี่เขาจะทำเป็นล็อกเป็นสามซี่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 เห็นไหมคะ จะดูตรงไหนนะ เอาซุ้มล้อยังไม่ได้ดูป้าเดี๋ยวนี้ที่แต่งมาใหม่ก็จะมี นี่นี่นะคะ มีซุ้มล้อนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ด้านหน้าเนี่ยเขาสีดำเนียนแต่ง ซุ้มล้อเพิ่มแต่งมาใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วล้อเนี่ยล้อนี่ก็จะแต่งมาใหม่นะคะ ดูด้านหน้าดิสด้านหลังดำนะคะล้อของอะไรเอ่ยด้านหลบหรือด้านหลับคะด้านหลบค่ะ ไม่ใช่ด้านหลับนะคะ แล้วตรงนี้ก็ตกแต่งมาใหม่นะคะ สเกิร์ตเขาเรียกสเกิร์ตด้านข้างนี่แหละเอานะนี่นะคะ ต่อต่อจากซุ้มล้อเขาต่อนี่แต่งมาใหม่หมดเลยค่ะ เป็นสีดำเนียนนะคะ แล้วเล่นเหลี่ยมเล่นลายนี่นะคะ New Xpander Cross เห็นไหมคะ ที่เปิดก็จะเป็นโครเมียมค่ะ นี่ปุ่มอัจฉริยะอยู่นี่กระจกด้านซ้ายขวาก้านกระจกจะเป็นดำเนียน ไฟเลี้ยวนี่ค่ะยาว มิดมาอย่างนี้เลย ตัวเรือนกระจกก็จะเป็นสีสีส้มใหม่นะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วที่ตกแต่งเดี๋ยวค่ะเอาตรงนี้ก่อน ขอบกระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมยาวไป ตรงนี้ก็จะเป็นดำเนียนค่ะ แล้วที่ตกแต่งมาก็คือ ราวหลังคา บันไดหลังคา ไม่เรียกบันไดเรียกราวนะ ราวหลังคาค่ะ จะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนด้านก้านตรงนี้จะเป็นสีดำเนียน ราวหลังคานี่นะคะ แล้วตามป้ามาเลย เอ่อ ครีบฉลามอยู่นู่นค่ะ เห็นไหมคะ ครีบฉลามอยู่นู่นนี่สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ทำยื่นออกมานะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม และนี่เส้นแนวนอนโทนสีส้มก็คือไล่ฝ้านะคะ ไล่ฝ้าไล่สะไล่กะไล่ยังกะยังไม่ไล่นะคะ แล้วรอบกับตรงนี้จะเป็นนี่ดำเงาค่ะ นี่แล้วตรงนี้นะคะ ที่ป้าชี้ให้ดูเนี่ย ป้าจะไม่แตะนะ เพราะขี้ฝุ่นมันเยอะ นี่จะเป็นเขาเรียกเอ่อ black black piano นะคะ แต่งมานี่นะคะ นี่แต่งไล่ลงมาอย่างนี้ชืบลงมาอย่างนี้ เป็น black piano ดำเงาหรูมากงามมาก แล้วก็จะเป็นโลโก้โครเมียมมิตซูบิชิอยู่นี่นะคะ ไฟท้ายนี่แหละค่ะแดง ไฟท้ายฝาแดงสีครอบนี่เป็นเอ่อ light guiding นี่นะคะ เก๋ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยก็จะอยู่นี่ แล้วไฟทับทิมนี่นะคะ ไล่ลงมาเล่นระดับลงมา ไฟทับทิมจะเป็นแนวตั้งนะคะ ไม่ใช่แนวนอน แนวตั้งรุ่นเก่ามันจะเป็นแนวนอนนะตามที่ป้าจำได้ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เขาแต่งมาเป็นดำเนียนนี่เห็นไหมคะ แต่งมารอบตรงนี้ ไล่ลงมาตรงนี้ ต่อจากตรงนี้ก็อ๋อเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนี่ก่อนเลย อ่า กล้องจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ส่วนไฟส่องส่องไฟท้ายก็จะอยู่ด้านซ้ายขวานี่นะคะ แล้วนี่ Xpander Cross เป็นเป็นโลโก้ตัวเป็นตัวหนังสือโครเมียมค่ะ หรูมากวับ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 ไล่ลงมาตรงนี้ นี่ อันนี้เขาก็ทำดีไซน์เก๋ลงมานี่นะคะ เป็นสีดำเนียน แล้วก็ตรงกันชนกันกระแทกกันชนด้านหลังนี่กันกระแทกนี่ก็จะเป็นสีเงินค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยป้าป้าคิดว่าป้าจะเปิดให้ดูได้เพราะว่าป้ามีกุญแจอยู่ เดี๋ยวป้าเปิดเลยนะคะเติบแค่กดแล้วก็ปล่อยไปเลย นี่ชนวนกันความร้อนเขาทำแบบอย่างอย่างหรูอะอย่างดีเลยนะคะใช้พลาสติกสังเคราะห์แบบอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลายเหมือนลาย ไม่ใช่เนียนเรียบไม่ใช่นะคะ เหมือนเขาทำจะทำเหมือนเหมือนเหมือนลายลายลายไอ้ลายไม้ลายอะไรประมาณนั้นนะคะนะคะ แล้วดูนี่ มาดูตรงนี้เลย
No.
ดูนี่ก่อนดีกว่า อ๋อ อันนี้นี่ได้นี่ไอ้ตรงนี้เขาจะอยู่นี่ค่ะ นี่ เก็บแม่แรงเขาอะโอเค ป้างัดได้นะเนี่ยคันเนี้ยโอเค นี่ไง โอ้โห แม่แรงเขาสีดำยืนน่ากลัวมากเลย อารมณ์ไม่ค่อยดี ลูกแรงก็อยู่นี่นะคะ เก็บอารมณ์เขาไม่ดีนะป้าว่านะ โอเค เอ้ยตรงนี้มันเป็นซอกเหมือน จะวางอะไรได้เนาะแล้วดูสิเดี๋ยวป้าเปิดดูนี่โอเค โอ้โห เก็บโอ่งไหเก็บข้าวเหนียวเก็บปลาแห้งปลา โอ้ยปลา นี่มันเก็บอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ กว้างมากอะ่ะ อืม เก็บโอ่งเก็บไหหมึกดองล้าดองหอยดองป้า อะไรได้เยอะเลยปลาแดดดงแดดเดียวเก็บได้หมดแหละ แล้วนี่เดี๋ยวป้าจะพับเบาะเขาขึ้นนะนี่ไงดึงตรงนี้นี่เขาพับเอาไว้ เดี๋ยวป้าดึงตรงนี้ขึ้นก่อน น่าจะใช่นะ ความโลภเออดึงทีละข้างก็ได้นี่ เพราะเดี๋ยวป้าจะได้เข้าไปข้างในอยู่แล้วแหละ ปุ๊บโอเคนี่นะคะ อืมนี่ตรงนี้เขาดึงงี้ อ๋อดึงงี้นะปุ๊บ ใช่ไหม อ๋อมันลื่นอ๋อพับได้สองตอน อืมเอนนอนได้ว่างั้นเถอะ ไฟอยู่นู่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาพาไปดูเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่า นะคะมันจะสะดวกกว่า จะได้เห็นรายละเอียดโอเคนะคะป้าเปิดไฟหน้าให้ดูแล้ว อืมเห็นไหม ไฟโอ้โหสว่างมากเลยอ่ะ อืมสุดยอดเลยดูแยงตาป้ายังกับเพชรเนี่ย อืมโอ้โหงาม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 มากชมเลยค่ะชมความงามเลยแล้วเดี๋ยวไล่ไปดูไฟหลังต่อมาเลยค่ะตามป้ามาดู นี่แล้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เท่ไหม อืม ไม่รู้ เท่ละนี่ไฟไลท์ไกลนิ่งเขานี่เห็นไหมคะ หลอดยาวมาอย่างนี้เห็นไหมแล้วนี่ไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรเขาอยู่นี่หมด นี่ไง เขาดีไซน์เท่เนาะ อย่างเท่ โอเคแล้วเดี๋ยวป้าจะพาเข้าไปดูภายในเลยนะคะเปิดเข้ามาก็เจอความหรูแล้ว นี่เขาเล่น เขาเล่นเล่นเป็นเล่นเป็นระดับเป็น light เป็นชั้นชั้นได้งามมากแล้วมี metallic เป็นเอ่อลาย เขาเรียกเอ่อ แคปบ้าเล่นทำลายแบบแคปบ้าแคปเบอร์นี่แหละนะแล้วตรงนี้จะเป็นดำเงาหรือหรือ black piano นี่นะคะที่เปิดประตูนี่ก็จะเป็นโครเมียมล่ะ นี่วางขวดวางแก้วอะไรก็โอเคนะคะแล้วดูเบาะก่อนเลยป้าให้ดูเบาะก่อนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูเบาะป้าให้ดู ดู pocket เขาก่อนนี่ นี่นะคะ เอ่อ หนึ่งชั้นสองชั้นนะคะ เออเพิ่งเห็นคันนี้อันตรงนี้ก็คงจะเป็นแบบเสียบเหมือนแบบเวลาบัตรเราได้รับบัตรเชิญไปงานลีลาศหรือไปงานแต่งงานอะไรนี่ได้ทั้งนั้นตรงนี้ก็เอกสารหรือเอ่อหนังสือแคตตาล็อกแฟชั่นของคุณสุภาพสตรีสาวๆนะคะ แล้วดูเบาะค่ะ เบาะเขาสวยมากเบาะนี้เขาก็เป็นหนังหนังสีดำตัดกับน้ำตาเอ่อน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้ม ที่พิงศีรษะก็พับได้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ คืออ๋อเดี๋ยวป้าให้ดูตรงนี้ก่อน คืออะไรเอ่ย นี่อ๋อดึงแล้วก็พับลงพิงแขน โอเคค่ะ หรูมาก ไฟก็อยู่ด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะพับเบาะตรงนี้ให้ดูเดี๋ยว นี่ ป้าจะผลักนี่มาพับอย่างนี้นะคะแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ได้แล้วป้าจะเข้าไปนั่งข้างในนู้นได้ นะคะ แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าพับนอนได้ป้าจะลองพับนอนให้ดูก่อนสิ นี่ไง เห็นไหมคะ พับเอนพิงลงไปนอนได้ นี่ป้าขึ้นมาแถวที่สามแล้วนะ ตรงนี้นะตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนี่ก็คือเนี่ยดึงแล้วก็พับเบาะนะคะ ส่วนนี้ก็ปรับได้เห็นไหมนี่ที่พิงศีรษะปรับได้ค่ะนะคะ แล้วมีอะไรอีกนะเบาะเบาะเขาเก๋เบาะเบาะเขาเท่มากอันนี้ก็จะเป็นที่รัดเข็มขัดสำหรับเด็กเนาะ นี่เห็นไหมคะอยู่ข้างบน เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะ นะคะอ๋อมีที่เสียบไฟเดี๋ยวนี่ ที่เสียบไฟอยู่นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลุมวางอะไรได้เนี่ยอ๋อเอาโทรศัพท์เสียบไปได้หรือจะเป็นเหรียญก็ได้นะคะที่หนีบอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ มันเป็นที่หนีบอะไรก็ไม่รู้ อ๋อไอ้นี่เขาจะเอานี่ไงเก็บความเรียบร้อยของ ของไอ้นี่เก็บความเรียบร้อยของ นี่ไงคะ เออนี่ไงแบบนี้ไง โอเค แล้วหลุมวางแก้ววางขวดนี่มีทั้งซ้ายทั้งขวา มาวางโทรศัพท์ได้นะคะตรงนี้ แล้วมีอะไรอีกเอ่ยไฟอยู่นี่ป้าก็ให้ดูแล้วนี่นะคะ ความกว้างดูความกว้างสิเห็นไหมนี่ ป้าเอาเบาะขึ้นดูดิ นี่นะคะ นี่เบาะถ้าเขาเอนลงมาป้าก็ไม่อึดอัดเห็นไหมนะ แถวที่สองถ้าเขาจะเอนมาพิงนอนสบายๆป้าก็ดูหัวเข่าป้าแล้วกันโอเคนะคะ ป้าจะปรับไปเหมือนเดิมละโอเค แล้วป้าจะลงไปนั่งแถวที่สองต่อ อุ๊ยอุ๊ยตายละอุ๊ยตายละโอเคป้าขึ้นมานั่งแถวที่สองนะคะ แถวที่สองตรงนี้ป้าก็ให้ดูแล้วเนาะช่องแบ่งตดแบ่งกันโอนาละนี่นะคะเอาภาษาสุภาพหน่อยโอนาละโอนาละแปลว่าตด แบ่งกันไปดมกันไปนะคะมันจะดูดลมจากข้างหน้ามาข้างหลังเลยค่ะเนี่ยเผื่อแผ่กันไปแบ่งกันไป ไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ แบ่งเท่าๆกันเลยป้า ใจกว้างนะ <laughs> แล้วนี่เห็นไหมคะ อันนี้ป้าก็ให้ชมแล้วนะนี่แต่ตรงเนี้ยป้าชอบตรงนี้มากเลย นี่เห็นไหมคะ ความกว้างแล้วดูความกว้างเลยเห็นไหมเนี่ย อุ้ยตายตรงนี้ป้าเป็นรูอะไรเนี่ย <laughs> <laughs> โอ้โหดู อะไรเนี่ย อะไรมันสะเก็ดใส่นะคะนี่เห็นไหมนี่ดูป้าดูหัวเข่าป้าเห็นไหมแล้วป้าจะเอนลงไปนอนเห็นไหมล่ะ ป้าจะเอนลงไป ให้มันสบายนี่เห็นไหม เออ เห็นไหมคะ ดูความกว้าง แล้วเดี๋ยวตามป้าไปดูด้านความหรูของด้านหน้าเลยค่ะคอนโซลด้านหน้าเลยนะตามป้ามาค่ะ ก็โอเคเหมือนด้านหลังนะคะนี่ เนี่ยป้าชอบตรงเนี้ย metallic ที่เป็นลายเหมือนลาย Kevlar แล้วก็ตรงเนี้ยดำเงาหรือ black ไอ้ black piano piano black เนี่ยนะคะ เก็บเหรียญตรงนี้ ไหนดูที่เบาะโอเคที่ปรับเบาะเขาโอเค ก็อย่างนี้นะคะนี่คือกดนี่นี่ แล้วก็จะเป็นราวเลื่อน เลื่อนถอยหน้าถอยหลังนี่นะคะ โอ้เอ็นนี่เอ็นป้าเอ็นลงนอนโอ้โห นี่ แถวที่สองถ้าไปกันสองคนแถวที่สองนี่ป้านอนอย่างนี้เลย ป้านอนไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย มันเหมือนเตียงเลยพับได้สบายสบายโอเค แล้วดูคอนโซลหน้าเลยค่ะ หรูนี่แอร์แบ็กอยู่นี่นี่ ปรับความเย็นรอบครอบตกแต่งด้วย metallic แล้ว metallic เป็นลาย Kevlar นะคะตัดกับ สีน้ำตาล เดินด้วยได้ได้ตะเข็บเส้นเดียวสีน้ำตาลเข้มหรูแล้วตรงนี้จะเป็นที่วาง เป็นชั้นให้วางของได้นะคะเปิดตรงนี้มาโหกว้างมาก กว้างใหญ่โอ้มันกว้างเนาะ แต่วันนี้ของป้าใส่มาเยอะกระเป๋าป้ากระเป๋าหมากป้าอืดพองเลยจริงๆแล้วมันใส่ได้อยู่นะคะ นี่แล้วตรงนี้นี่นี่นี่อันนี้มัน metallic นะ โครเมียมหรือ metallic โครเมียม metallic metallic นี่กันนะคะ ดูกระจกสิป้าดูกระจกก่อนมีค่ะนี่ กระจกมีนะคะ โอเค เปิดขึ้นอย่างนี้ ไฟ โอเคนี่นะคะ ส่องแสงแยงตาปรับแสงแยงตามีค่ะ มีแน่นอนเดี๋ยวไปดูด้านด้านคนขับเลยตามป้ามากุญแจให้ดูก่อนไว้เห็น <laughs> มันเป็นโดนอะไรมาเนี่ย นี่นะคะกุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็เอาใส่กระเป๋ากระเป๋าหมากป้าไปเลยดีกว่ามั้งเนาะ <laughs> อย่าเลยไว้ให้เขานี่เถอะ อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ กุญแจปิดเปิดล็อกและนี่ล็อกกระจกค่ะอันนี้ ปรับกระจกด้านคนขับนะคะออโต้ ส่วนเก้าอี้ เก้าอี้ด้านคนขับนี่นะคะ นี่ค่ะกดขึ้นอย่างนี้ ราวถอยค่ะส่วนอันนี้ก็คือปรับเบาะความสูงของเบาะนี่นะคะนี่นะคะเปิดฝากระโปรงรถอยู่นี่ ควบคุมเออนี่นี่วางวางเหรียญค่ะใส่เหรียญ ใส่เหรียญอันนี้ก็ควบคุมมีงูสองตัววิ่งไล่ตามสัญลักษณ์เหมือนงูสองตัวนะคะควบคุมการทรงตัวของรถค่ะ อันนี้ปรับกระจกซ้ายขวาปรับกระจกพับกระจกนี่นะคะปุ่มสตาร์ทมาอยู่ตรงนี้มีโครเมียมครอบเพื่อความหรูนะคะ แล้วนี่สีน้ำตาลเดินด้วยได้น้ำตาลเข้ม นะคะปรับแอร์ปรับอะไรก็มีโครเมียมครอบนี่นะคะเปิดไฟไม่ออโต้นะคะ ไม่ออโต้ ปัดน้ำฝนก็ไม่ออโต้ค่ะแล้วป้าให้ดูแผงนี่ก่อนเลยนู่น ไมล์เข็มวิ่งไมล์ความนี่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร นี่นะคะป้าเปิดให้ดูแล้วเห็นไหมคะเข็มไมล์วิ่งนู่นน่ะ ยี่สิบถึงสองร้อยเห็นไหมคะเป็นตัวหนังสือหรือตัวนั่นจะเป็นสีขาวเพื่อความชัดเจนค่ะเข็มไมล์ที่ชี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ จึงถึงจะมืดกลางคืนแค่ไหนก็มองเห็นดูพวงมาลัยนี่จะเป็นหนังดำเนียนเวลาวิธีวิธีการเย็บตะเข็บของเขานะคะเขาจะเป็นสลับฟันปลานะคะนี่ แล้วด้านล่างของพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบเรียก black piano หรือดำเงาเนี่ยนะ black piano แล้วมีโครเมียมอยู่ตรงนี้ค่ะนี่โลโก้โครเมียมแอร์แบ็ก ด้านขวาก็เป็นปุ่มล็อกความเร็วของรถด้านซ้ายก็คือปรับเสียงนะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ สี่มุมแล้วค่ะ โอเคมีค่ะนะคะความหล่อความงามมีค่ะ นี่ดูนี่เลยค่ะหน้าจอจะเป็นแผงนี่ตรงนี้จะเป็นสีดำเงาดำเงานะคะแล้วด้านข้างเนี่ยจะเป็นโครเมียม นะคะเงาแวบเลยเดี๋ยวป้าดูก่อนอ๋อนี่มีปุ่มนี่เสียบโทรศัพท์อยู่นี่ นี่มี home เขียนว่า home ไอตัวนำกลับบ้านใช่ไหมนี่นะคะ home มีแผนที่พาเรากลับบ้านยังไงถึงบ้านแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่นะคะ แล้วนี่ปรับความเย็นปุ่มเอ่อปุ่มฉุกเฉินก็อยู่นี่ แอร์นี่นะคะนี่ไล่ฝ้านี่ปรับความเย็นของรถไล่ตดปุ่ม เอ ซี อยู่นี่ค่ะนี่นะคะ มีแล้วก็ด้านไล่ลงมาด้านล่างนี่เลยตรงนี้จะมีเสียบเสียบไฟแล้วก็เสียบนี่นะคะเสียบอยู่นี่ อีกปุ่มหนึ่ง แล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นนี่ตรงนี้นี่นี่เขาจะมีเป็นที่เลื่อนป้าจะใช้นิ้วดันนี่เห็นไหมคะ เป็นช่องวางอะไรหน้าโทรศัพท์ก็ได้แต่ชั้นบนนี่ตรงนี้เขาวางโทรศัพท์ได้อยู่แล้วตรงเนี้ยอาจจะวางเป็นแบบ แบงค์ย่อยนะคะแบงค์ย่อยหรือเหรียญอะไรก็ได้โทรศัพท์ก็ได้มันได้หลายๆอย่างนะคะ แล้วส่วนแป้นเกียร์เนี่ยตรงครอบตรงเนี้ยนี่เห็นไหมคะเงาแวบแวบงามไหม แป้นเกียร์นี่จะเป็นนี่ดำเงาดำหรือ black black piano หรือดำเงานี่แหละ แล้วจะมี หนังสี สีเทานะคะหนังสีเทา สีเทาเดินด้วยได้เดินสองตะเข็บ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นหัว แบบเดี๋ยวป้าดูก่อนเป็นอะไรหน้า เป็นงูเห่างูเหลือมละมั้งเนาะมันลื่นๆถลายถลายเอาละ แล้วมีปุ่มนี่เอากุญแจเสียบลงนะคะ เลื่อนเกียร์มาที่ตัว เอ็น เอาเบรกมือลงนะคะรถข้างหลังเนี่ยเขาจะได้เขาจะถอยออก เขาจะได้เข็นรถเราได้ นะคะโหแล้วดูเบรกมือเขาสิแล้วนี่ตรงนี้ โอเคค่ะป้าเลื่อนไปมีสองชั้น นี่เห็นไหมคะโอ้โหหลุมลึกมากเลย เดี๋ยวนะมีที่เสียบไฟเดี๋ยวมือป้าจับแล้วมีที่เสียบไฟอยู่ มีค่ะเวลาชงชาจะไปเดินไปต่างจังหวัดนะชงชาร้อนๆใส่กระติกใหญ่ๆไปเลยเนี่ยโอเค นี่นะคะก็เลื่อนปิดให้เขาช่องนี้แหละค่ะที่เป็นช่องที่จะส่งไอ้กิน แบ่งกันดมนี่นะคะอยู่นี่ค่ะส่งไปด้านหลังนี่นะคะจะดูดขึ้นตรงนี้ส่งไปด้านหลังนะคะแบ่งตดกันดมนี่ไงคะโอนาละ นะคะอยู่นี่ โอเคเป็นไงคะสีส้มใหม่นี่สวยนะป้าก็ชอบแล้วป้าชอบคันนี้อีกแล้วเพราะอะไรหรือเปล่ามันเหมาะกับขาป้านี่เนี่ยเห็นไหมป้าไม่ต้องปีนป่ายสูงไม่ต้องเหนื่อยไงป้าลงอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมเท่ไหมล่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมปึ๊บ เห็นไหมล่ะ มันก็เหมาะกับป้าอีกแล้วแหละคันนี้ <laughs> งวดหน้าป้า ไม่รู้เออป้ายังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยแต่สองตัวเจ็ดเจ็ดถูกแล้วแหละ ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ป้าขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวป้าพาไปชมอีกนะคะ เดี๋ยวลุกหน้าเจอป้าใหม่นะผมจะอาจจะเป็นสีทองผมม้านะคะ แล้วก็ทาปากสีส้มสีเดียวกับรถคันนี้แหละแล้วใส่ตุ้มหูวงใหญ่ๆต้องแต่งต้องแต่งสยนาระค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ